สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ตัวนี้เป็นการรีวิวพ่วงตัวดุมหกล้อนะคะ ของคุณป๋าสมบัตินะคะ ที่เราจะเอาไปส่งที่ อำเภอสนมนะคะ หน้าอบต.นานวลนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ ปีสองพันสิบเก้า สองพัน ยี่สิบแล้วแต่ที่เป็นชุดมานะคะ แต่ว่าของเราคือยางเรามั่นใจค่ะว่า คุณภาพนะคะ ไม่ใช่ยางแกะนะคะ ไม่ใช่ยางแกะนะคะ คุณภาพการันตีงานโครงสร้างค่ะ ตัวนี้ เป็นพ่วงขนาดไซส์ใหญ่นะคะ เป็นพ่วงขนาดไซส์ใหญ่ ขนขนาดแปดตันนะคะ ตัวนี้ไซส์จะอยู่ที่ สองเมตรหกสิบนะคะ คูณหกเมตรนะคะ รวมคอนะคะ เจ็ดเมตรเจ็ดสิบนี่ โมเมนต์ขั้นหน่อยๆด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันนะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่ให้ดูความ งดงามของตัวพ่วงนะคะ ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันนะคะ ช่วงล่างเป็นเหล็กรางน้ำหน้าห้านะคะ การเชื่อมนะคะ เป็นการเชื่อมแผ่นแบบบนล่างนะคะ แล้วก็เคลือบบอดี้สูทนะคะ เคลือบบอดี้สูทกันสนิม ทั้งคันนะคะ อันนี้ให้ดูตัว ค้ำนะคะ ตัวค้ำยันเวลาขึ้นมาตรฐานนะคะ มาตรฐานโรงงานผลิตเลยนะคะ ตัวนี้ตัวล็อกเหล็กรางน้ำนะคะ เป็นเหล็กรางน้ำ บันไดเป็นเหล็กรางน้ำค่ะ ท้ายลาด แล้วก็ทำตัวเกาะท้ายลาดให้ด้วยนะคะ เวลาขึ้นนะคะ จะได้ขึ้นง่ายนะคะ อ่า คันนี้เราออกแบบใหม่นะคะ ไม่ให้ลูกค้า ขึ้นยากนะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเอียงองศาแบบเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องแหงนเวลาขึ้นนะคะ แล้วก็มีที่ตัวล็อกจับนะคะ สเตย์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะใส่ตัวบังโคลนนะคะ เก็บรายละเอียดบังโคลนให้ลูกค้า อ่า มีบางบังโคลนของเราอ่ะ ถ้าใครเห็นบางคนบอกว่ามัน เหมือนมันอ่อนนะให้เหยียบเลยนะคะ หนึ่งร้อยกิโลเหยียบได้เลยนะคะ ให้ลูกค้าเหยียบได้เลย แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ทำทำไมนะคะ หนึ่งค่ะ เวลาคุณขนไปนะคะ ฟางติดล้อติดอะไรอ่ะ โอกาสที่จะเกิดไฟไหม้มีสูงด้วย ตัวนี้ไม่มีลดการเสียดสีนะคะ แล้วก็ ช่วยในของการบัง ฝุ่นบังขี้ตมบังทุกอย่างไม่ให้ขึ้นมาบนรถนะคะ อันนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะ ตัวแผ่นเป็นแผ่นปูแบบ เหล็กหนา นะคะ นี่ระบบไฟเลี้ยวซ้ายขวา standby นะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ บันไดเป็นแบบนี้นะคะ มั่นใจในการขึ้นใช้งานนะคะ กะเดี๋ยวเบิงเวลาเข้าพับกรีดเหล็กค่ะลูกค้าเขาก็จะภาษาอีสานเขาเอิ่นว่าตาบตาบให้อีกสั้นหนึ่งนะคะบ่มีบ่ค่อยมีเห็นไผเฮ็ดนะคะ ลูกค้าเป่าอีหลีคันเบิงงานเบิงเบิงงานกันง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ เบิงงานนะคะว่ามันเป็นแบบใดให้อันนี้เฮาถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งเห็นความจริงลูกค้าบ่ต้องเบิ่งมามาเบิ่งฮอดร้านค่ะ บ่ต้องเสียเวลาของเรา มีหน้าร้านจริงลูกค้านะคะ สามารถมาดูงานที่อู่ได้ในกรณีลูกค้าที่จะสั่งผลิตจองนะคะ ที่นี่รับซ่อม โฟล์คลิฟต์ด้วยนะคะ ใครมีโฟล์คลิฟต์นะคะ อยาก ให้บริการโทรหาได้นะคะ ครบหมดค่ะ แล้วก็ตัวที่กำลังขึ้นจะเป็นของลูกค้านะคะ นี่ อัตราการผลิตของเราก็ ทำตามออเดอร์ผลิตลูกค้านะคะ อันนี้รอทำสีแล้วค่ะ ตัวนี้รอทำสีรอส่งมอบนะคะ มีคันที่จอดรอส่งมอบอยู่ข้างหน้าอีกนะคะ อันนี้ตามคิวผลิตค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรหาน้องได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด นะคะ ทิชาเทรลเลอร์ พ่วงอุบลราชธานีการันตีงานโครงสร้าง ให้เบิงให้เบิงความพิถีพิถันของงานของเฮาค่ะลูกค้า มันก็สมเงินลูกค้าให้มาแล้วก็ เขาเอิ่นว่าเวลาเฮาเฮ็ดงานนะคะนี่คือ ความตั้งใจนะคะ ของอู่ที่จะผลิตสินค้าให้ลูกค้า มันได้คุณภาพ อีหลีเฮาจึงกล้าเว้านะคะ อันตัวนี้ลากได้ฮอดเจ็ดตันค่ะลูกค้า เบิ่งค่ะ เบิ่งแผ่นเพจนะคะเฮาอ่าการันตีค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ ชุดนี้แหละค่ะ ที่ขายพันเจ็ดนะคะ ที่ประกาศขายพันเจ็ดในในเพจมาร์เก็ตนะคะ ลูกค้าอ่าตัวนี้บ่งามก็สามารถโทรมาสั่งให้เฮาผลิตให้แล้วก็ส่งทั่วไทยนะคะ ส่งทั่วไทยตัวนี้ก็ขายส่งทั่วไทยนะคะ นี่เราจึงยังไม่เราไม่พูดเรื่องคอเพราะอะไร เพราะนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของทิชาเทรลเลอร์พ่วงอุบลราชธานีเลยนะคะ กรีดพับนะคะ บล็อกนี่นะคะ เล็กเซนนี่เดินจากไทยมากข้อค่ะ เดินจากโน่นมาเลยนะคะ มาที่คอกรีดพับเข้ามานะคะ มาสุดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือความเป็นมาตรฐานนะคะ ช่างคนไหนจะทำก็ไม่ว่ากันนะคะ นี่ เหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำหน้าห้านะคะ ลูกค้า นี่คือความมาตรฐานของสินค้าของแบรนด์เฮาค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งผลิตได้ สินค้ามีจริง หน้าร้านมีจริง คนขายมีจริง กล้าถ่ายให้ดูด้วยว่าการทำงานเป็นแบบไหนนะคะ หายากค่ะ หายาก บ่มีหลายดอกค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ผลิตน้ำไผ่นะคะ สื่อจังใดนะคะ ได้ได้หมดนะคะ มีของเราให้ดูตัวจริงงานจริงของเรานะคะ ตัวนี้นะคะทิชาจะเอาลง YouTube ให้ลูกค้าดูด้วยนะคะว่างานของเราเป็นแบบไหน ตัวนี้เป็นพ่วงขนาดไซส์ใหญ่ขนรถเกี่ยวใหญ่ขนแมคโครใหญ่นะคะ ก็เข้าไปดูงานของเราได้ในช่อง YouTube ของทิชาเทรลเลอร์นะคะ พ่วงอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เบอร์โทรจะอยู่ใน ตัววิดีโอคลิปนี้ตลอดนะคะ ลูกค้าโทรสั่งจองได้ มีเบอร์เดียวค่ะ แล้วก็สามารถ add ไลน์ได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดี อย่าลืมกด Subscribe นะคะ